สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาดูนะคะปลาค่ะทุกคนเรากำลังจะนำปลามาปล่อยที่สระนะคะ ซึ่งเป็น ลูกปลานิลแล้วก็ปลาทับทิมนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะใส่กระมังไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะค่อยให้เขากระโดดออกไปเองนะคะ นี่ค่ะเขาจะกระโดดออกไปทางนี้แหละค่ะทุกคนเดี๋ยวสักพักนะคะ ให้อาหารนะคะ ให้อาหารก่อนแล้วก็ให้เขากระโดดออกไปเองค่ะ เห็นไหมคะ นี่เขาสามารถออกไปได้นะคะ แบบนี้ ทุกคนคะนอกจากปลานะคะ ในสระแห่งนี้ยังมีหอยขมด้วยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็ได้นำหอยขมมาปล่อยนะคะ มาเลี้ยงไว้ค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ พี่น้อง ตอนนี้ค่ะนะคะ บอกเลยค่ะว่าเยอะแยะมากมายเลยค่ะ หอยขมนะคะ อุ้ยคือกินไม่หวั่นไม่ไหวนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ทุกคนด้านนี้ค่ะ เยอะแยะมากเลยค่ะ นะคะ อันนี้ค่ะ ทุกคนอันนี้เป็นสระนะคะสระที่เราจะ ปล่อยปลาไว้นะคะ เป็นสระแบบธรรมชาติค่ะ นะคะ แบบธรรมชาติสระลูกนี้ก็ไม่ใหญ่มาก ทุกคนดูหอยขม เนี่ยค่ะ คือเยอะมากเลยค่ะ ทุกคน เยอะมากพี่น้องคือ กินไม่ทันแล้วค่ะ <laughs> เมื่อก่อนนะคะ ไม่มีหอยขมกินนะคะ ไปหาซื้อก็ยากค่ะ หาซื้อก็ไม่ค่อยมีนะคะ หายากด้วยค่ะ ทีนี้ค่ะ ก็เลยไป เอามาปล่อยมาเลี้ยงไว้ค่ะ เลี้ยงไว้แบบธรรมชาตินะคะ ทุกคนไม่ได้ให้อาหารอะไรนะคะ แรกๆก็ให้เป็นพวกข้าวเหนียวกับรำข้าวค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องให้แล้วค่ะเพราะเขาหากินเองได้แบบธรรมชาติ แล้วก็ที่สำคัญค่ะเขาเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ทุกคน ดูทุกคนป๊าด พี่น้อง มีกุ้งด้วยนะคะ พี่น้องเห็นไหมคะ มีกุ้ง มีหอย มีปลาด้วยค่ะ ปูก็น่าจะมีนะคะ เห็นไหมคะทุกคนนุ่นอุ้ยกุ้ง ทุกคนกุ้งว้ายทุกคนเห็นไหมกุ้ง มีกุ้ง มีหอย มีปลา และก็น่าจะมีปูด้วยเนาะแต่ไม่เห็น หนูทุกคนดูนุ่นป้าทุกคน สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดวิถีชีวิตเลยค่ะ พี่น้อง ดีงามค่ะ ทุกคนนะคะ ดีงามนะคะ นี่แหละค่ะ คือวิถีชีวิตนะคะ ทุกคน ปลูกผักกินเอง แล้วก็ เลี้ยงปลานะคะ เลี้ยงปลาในสระ ที่พอมีนะคะ นี่แหละค่ะวิถีชีวิตขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกคน ทุกคนปลาออกไปแล้ว ทุกคนทุกคนดูดูดู ทุกคนปลาออกไปแล้วค่ะ ทุกคนนั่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 นเห็นไหมทุกคน เห็นไหมเขาเริ่มลอยออกไปแล้วค่ะ นี่ค่ะเขาเริ่มทยอยออกไปแบบนี้แบบนี้ทุกคนเห็นไหมนั่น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 เขาไปแล้วค่ะ นั่นนั่นทุกคนเห็นไหม นั่นเลยเขาจะค่อยๆออกไปแบบนั้นแหละค่ะ นั่นทุกคนเห็นไหมสุดยอดเลยค่ะ น่ารักจริง ๆ น้องปลา ขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะ อย่าไปคิดเยอะเนาะทุกคนเนาะชีวิตคิดแค่ว่าวันนี้ดีกว่าวันเมื่อวานก็พอแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีจ้า